ดี เจ Playlist by
ดีเจอ้อมค่ะ
สนับสนุนโดย สี่สิบ ปี ปตทสผสร้างความมั่นคงทางพลังงาน เพื่อเป็นพลังให้ทุกชีวิต
ตอนนี้นะคะห้าโมงเย็นกับอีก ยี่สิบ นาทีท้องฟ้าอึมครึมกับคุณผู้ฟังอย่างที่เราได้ข่าวได้ทราบกันว่าจะมีพายุวิภาเข้าใช่ไหมคะเขาก็จะทยอยทยอยซัดมาเรื่อยๆ ถูกไหมมันก็วันสองวันที่ผ่านมาเราก็จะได้ยินเรื่องที่เข้าจีน เข้าฮ่องกง แล้วก็เกิดความรุนแรงของสภาพอากาศ แล้วก็เตือนภัยสูงสุดของฮ่องกงเมื่อวานนี้นะคะ เที่ยวบินยกเลิกไปเป็นร้อยเที่ยวบินเลย แต่ว่าก็กลับมาบินแล้วแต่อาจจะมีการ delay บ้าง แล้วตอนนี้มันก็อ่ะเริ่มพัดมาแล้วจะเข้าไปทางเวียดนาม และอาจจะมีมาที่ไทยนะคะ ซึ่งเขาบอกว่าฝนจะตกหนักในหลายพื้นที่ กรมอุตุบอกว่าเปิด war room ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ก็หวังใจว่านะคะที่เราซ้อม cell broadcast กันไป มันจะได้ผลหรือว่าเราต้องรอใช้เอาวันที่เฉพาะมี เอ่อเขาเรียกอะไรอะแผ่นดินไหวเท่านั้น จริงๆตอนนี้มันน่าจะใช้ได้มากกว่า Line Alert อะเพราะว่าอย่างล่าสุดนะคะก็เห็นว่า เอ่อที่จังหวัดจันทบุรีก็มีลมที่แรงแล้วก็มีพายุเข้าไปแล้วนะคะ ก็คอยติดตามข่าวก็แล้วกันนะคะคุณผู้ฟังว่าอะไรที่พอที่จะเป็นประโยชน์และช่วยเหลือกันได้ก็คงจะต้องอย่างทำกันให้ได้มากที่สุด เพราะว่าก็พอมันเห็นภาพเมื่อวานพี่อันได้ดูว่าคุณผู้ฟังได้มีโอกาสเห็นไหมว่าความแรงของบางพื้นที่ก็บอกว่าวัดลมได้ประมาณหนึ่งร้อยสี่สิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงอ่ะ คือถ้าปล่อยตัวไหลๆก็ลอยๆอยู่เหมือนกันนะคะอ่ะด้วยความระมัดระวังค่ะคุณผู้ฟังก็ดูแลกันหน่อยแล้วกันเพราะฟ้าค่อนข้างครึ้มนะคะบางทีเรายังซ่อมบ้านไม่เสร็จจากเรื่องแผ่นดินไหวเลยมันจะต้องมาซ้ำกันอีกอ่ะเป็นกำลังใจให้เอาใจช่วยให้ทุกอย่างผ่านพ้นไปได้ด้วยดีนะคะอันนั้นก็เป็นเรื่องของฝนฟ้าที่เราก็ต้องติดตาม เรื่องที่เราจะต้องดูแลตัวเองและการดูแลตัวเองมันมีหลากหลายมิติหนึ่งในนั้นแน่นอนค่ะเป็นเรื่องของเศรษฐกิจการเงินเราจะต้องดูหาทิศทางของดอกเบี้ยมาฟังทางนี้กันต่อเลยนะคะตอนเย็นๆแบบนี้ค่ะดอกเบี้ยแรงสั่นสะเทือนฝากแบบไหนก็ได้ดอกเบี้ยสูงสุดคุ้มกับเงินฝากเผื่อเรียกพิเศษสี่เดือนและเงินฝากเผื่อเรียกพิเศษเจ็ดเดือนสำหรับเงินฝากเผื่อเรียกพิเศษสี่เดือนรับอัตราดอกเบี้ย หนึ่งจุดหนึ่งศูนย์เปอร์เซ็นต์ ต่อปีเทียบเท่ากับเงินฝากประจำอยู่ที่ หนึ่งจุดสองเก้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปีและสำหรับเงินฝากเผื่อเรียกพิเศษเจ็ดเดือนกรณีฝากต่ำกว่าสิบล้านบาทนะคะรับอัตราดอกเบี้ยอยู่ที่ หนึ่งจุดสองศูนย์เปอร์เซ็นต์ ต่อปีเทียบเท่าเงินฝากประจำ หนึ่งจุดสี่หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ต่อปีและกรณีที่ฝาก สิบล้านบาทขึ้นไปอัตราดอกเบี้ยนะคะ หนึ่งจุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปีเทียบเท่าเงินฝากประจำถึง หนึ่งจุดสี่เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ต่อปีทั้งเงินฝากเผื่อเรียกพิเศษสี่เดือนและเจ็ดเดือนเปิดบัญชีขั้นต่ำ หนึ่งหมื่น บาทนะคะฝากเพิ่มครั้งละ หนึ่งพัน บาทรับฝากทั้งบุคคลธรรมดาและนิติบุคคลโดยบุคคลธรรมดารับดอกเบี้ยเต็มไม่เสียภาษีฝากได้แล้ววันนี้ที่ธนาคารออมสินทุกสาขาจนถึงสามสิบเอ็ดกรกฎาคมนี้หรือจนกว่าธนาคารจะมีการเปลี่ยนแปลงเงื่อนไขเป็นไปตามที่ธนาคารกำหนดสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท จี เอส บี ดอท โอ อาร์ ดอท ที เอช หรือ จี เอส บี Contact Center หนึ่งหนึ่งหนึ่งห้า หรือคุณเดินไปได้เลยที่ธนาคารออมสินทุกสาขาทั่วประเทศ เป็นลูกค้าเราเท่ากับช่วยสังคม ธนาคารออมสิน ธนาคารเพื่อสังคมค่ะ
พุทโธพุทโธอย่าลืมโทรนะ
สนับสนุนโดย อาหารแมวคานิว่า ถูกใจคนรู้ใจแมวหาโร่ไลท์ลดโซเดียมลง สามสิบเปอร์เซ็นต์อร่อย work แน่ Mex Mid Year Sale ลดหนักทั้งครัว แรงสองต่อถึงกรกฎาคมนี้ โปเต้ ปาปริก้า คอนเน่ กรอบอร่อย สนุกไปด้วยกัน และเริ่มเจ็บ <coughs> ให้รีบจบด้วย Propolis Plus
มาเจอกันพุธนี้ ศูนย์ สอง หก หก ห้า แปด สาม เจ็ด สาม อย่าลืมโทรมานะคะสำหรับชาวพุทธเรียนนะคะกับ สาม ดีเจ full team หอมเติ้ลแล้วก็เผือกฟังพร้อมๆกันกับอาหารแมวคานิว่าหอมอร่อยโซเดียมต่ำไม่เค็มทาโร่ไลท์ลดโซเดียมลง สามสิบเปอร์เซ็นต์ อร่อย work แน่ Max Mid Year Sale ลดหนักทั้งครัวแรงสองต่อถึงกรกฎาคมนี้โปเต้ปาปริก้าคอนเน่กรอบอร่อยสนุกไปด้วยกันเริ่มเจ็บ <coughs> ให้รีบจบด้วย Propolis Plus ค่ะ
พุทโธพุทโธอย่าลืมโทรนะ
ห้าโมงเย็นกับอีกสามสิบแปดนาทีนะคะมีความหลากหลายของข้อความที่ส่งมาบางคนบอกว่าเพลงเศร้าจังแต่ก็ชอบฟังนะครับรอกดบัตรไปเชียร์พี่อ้อมด้วยโอ้ย ผู้ฟังขอบคุณนะคะอีฉันก็ไปเป็นแขกรับเชิญให้เขาเลยค่ะแขกกระต้อยหนึ่งช่วยไปร้องเพลงอ้อมให้เสียงดังด้วยนะคะคุณผู้ฟัง ในและก็ในอีกอันหนึ่งคือบอกว่าชอบฟังนะคะผ่าน ดับเบิลยู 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 ดอท เอ ไทม์ ดอท ไลฟ์ ควรปรับปรุงระบบไลฟ์นะคะหลุดบ่อยมากไม่สะดวกจะเปิดแอป A-Time ฟังฟินนะคะใกล้หมดความอดทนกับระบบแล้วเอ่อต้องขอโทษคุณผู้ฟังเอาไว้ตรงนี้ด้วยนะคะเดี๋ยวยังไงจะเอาข้อมูลตรงนี้ไปบอกทางทีมงานนะคะก็ขอบคุณที่ยังมีความอดทนหลงเหลือที่จะพอพิมพ์ออกมาแล้วก็อธิบายออกมานะคะด้วยความใจเย็นและใจดีขอบคุณมากๆนะคะจะพยายามทำให้ทุกอย่างดีขึ้นนะคะไม่ทราบคุณผู้ฟังฟังจากตรงไหนเพราะว่าบางทีมันอาจจะเป็น ด้วยระบบของเราด้วยกับอีกอันหนึ่งมันอาจจะเป็นระบบของอีกทางหนึ่งเชื่อมต่อกันอาจจะมีความคลาดเคลื่อนกันนิดหน่อยหรือมันไม่พอดีกันเป๊ะๆแต่ว่าจะพยายามเอาข้อมูลตรงนี้ไปบอกนะคะขอบคุณสำหรับทุกๆข้อความที่ส่งมาแล้วก็ขอบคุณสำหรับหลายเพลงที่ถูกขอ อาจจะเปิดครบบ้างไม่ครบบ้างอย่างที่บอกนะคะแต่ก็ตั้งใจและพยายามจะเปิดให้ได้มากที่สุดค่ะขออนุญาตลาคุณผู้ฟังเอาไว้ตรงนี้พรุ่งนี้กลับมาเจอกันนอนให้เต็มที่นะคะคุณผู้ฟังคืนนี้จริงๆในทุกๆคืนก็อยากจะให้คุณนอนแบบมีคุณภาพพรุ่งนี้ตื่นมาจะได้เป็นอีกวันหนึ่งที่สดชื่นแล้วก็สดใสสวัสดีค่ะ
E F M D J Playlist by
ดีเจอ้อมค่ะ
สนับสนุนโดยปตทสผ
เป็นพลังที่มั่นคงไม่หวั่นไหวลมฟ้าท้าทาย อาจจะหายไป อาจจะเฉยชา อาจไม่เหมือนคนเก่า อาจจะแข็งแรง อาจจะเงียบงัน แต่ใจข้างในอ่อนไหว ทุกนาทีของฉันไม่ได้หายไป แต่ทุกนาทีที่พยายามไม่ให้รัก ยิ่งฝืนยิ่งจำยิ่งเจ็บ ยิ่งคิดถึงเธอยิ่งเหงา คิดถึงจนทนไม่ไหว ได้แต่เก็บอาการแล้วเดินต่อไป